สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีเก้าข้อที่ชอบ ของพลังแห่งการไม่ใส่ใจ หนึ่ง ถูกเกลียดบ้างก็ได้ คนชอบเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน ในชีวิตนี้ไม่มีใครไม่ถูกเกลียด เพราะคนเราล้วนมีค่านิยมที่แตกต่างกันไป เปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างไว้แล้วคุณจะคุ้นชินกับการถูกเกลียด เพราะไม่ว่าจะเป็นคนวิเศษวิโสมาจากไหน ก็ย่อมต้องถูกใครสักคนเกลียดด้วยกันทั้งนั้น สอง เก็บคำพูดของคนอื่นไว้ใช้อ้างอิง คำพูดไม่ใช่สิ่งที่มาจากใจเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนจุดยืนอยู่ตรงหน้าของผู้พูดอีกด้วย เราจึงควรฟังเมื่อรู้สึกว่าจำเป็นหรือฟังคำพูดคนอื่นไว้เพื่อใช้อ้างอิง ก็คือตีความไปตามตัวอักษรแต่ไม่เก็บมาคิดจริงจัง สาม สงสัยให้ถาม อย่ารอให้ถึงจังหวะที่เหมาะสมแล้วค่อยถาม เพราะยิ่งปล่อยให้ผ่านไปนานเท่าไหร่กลับยิ่งยากขึ้นเท่านั้น หากคาใจเรื่องอะไรก็ถามออกไปเลยแบบนั้นจะสบายใจเราที่สุด สี่ อยู่ให้ห่างจากคนที่ชอบคาดหวัง คนที่ชอบคาดหวังคนเหล่านี้จะคาดหวังคุณในหลายๆเรื่องให้ทำตามตัวเอง และใช้มันในการกดดันแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีเจตนาร้ายก็ตาม แต่พอไม่เป็นดั่งที่หวังก็โยนคำพูดแย่ๆ ใส่ ถ้าเราทำตามความคาดหวังของคนอื่นคนที่ทุกข์ทรมานที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะความคาดหวังที่เกิดจากคนอื่นมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ห้า ยอมแพ้บ้างก็ดี คนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมักจะยอมแพ้เก่ง เพราะการยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราจะได้ใช้พลังงานและเวลาอันจำกัดของตัวเองไปกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ หก เคารพความตั้งใจของตัวเอง การเคารพความตั้งใจของตัวเองไม่ใช่การเอาแต่ใจ แต่คือการทำตามใจตัวเองโดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น หากคุณให้ความสำคัญกับตัวเองการใช้ชีวิตของคุณก็จะมุ่งสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น และสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะเป็นได้ เจ็ด อย่าโกหกความรู้สึกของตัวเอง คนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจจะไม่โกหกความรู้สึกของตัวเอง ขอให้คุณลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อน แล้วค่อยรับมือกับสิ่งต่างๆด้วยวิธีที่จะไม่ปฏิเสธแต่เป็นการยอมรับความรู้สึกนั้นแทน แปด เราไม่ได้คิดมากคนเดียว คนที่ชอบคิดมากมีแนวโน้มจะคิดมากขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆตกเข้าไปในกงจักรแห่งความคิดลบ ไม่ว่าใครต่างก็คิดเรื่องอะไรสักอย่างด้วยกันทั้งนั้น และคุณไม่ได้คิดมากจนลำบากอยู่คนเดียว เพียงแต่จุดคิดมากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เก้า รักตัวเองแบบมีประสิทธิภาพ การรักตัวเองอย่างแท้จริงคือการยอมรับว่าเรามีดีในแบบที่เราเป็น และไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบข้าง ไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดหรือตัดสินเรายังไง เราแค่ใช้ชีวิตไปตามจังหวะของตัวเองแล้วความรักตัวเองจะค่อยๆเติบโตขึ้นทีละน้อยจากจุดนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โลกทุกวันนี้อย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย